Elevator Game นะฮะหรือว่าลิฟต์ซ่อนผีเป็นผลงานกำกับของรีเบคก้าแมคเคนดี้นะครับ ผู้เคยทำหนังเรื่อง Glorious นะฮะที่ ไลอันควอนเทนเล่นกับอ่า เจ เค Simmons นะฮะ ที่เกี่ยวกับผู้ชายที่เพิ่งถูกแฟนทิ้งอกหักเสียใจเมาหัวลาน้ำแล้วก็ดันไปติดอยู่ในห้องน้ำสาธารณะนะครับที่ เขาไม่สามารถออกมาจากนั้นได้แล้วก็มีเสียงปริศนามาคุยกับเขา ซึ่งในตอนนี้เขาก็ทำหนังเกี่ยวกับลิฟต์ที่เป็นเรื่องของกฎเป็นกฎของการเล่นเกมลิฟต์ที่ขึ้นลิฟต์แล้วทำตามกฎแล้วคุณจะได้เจอกับอีกภพหนึ่งหรือว่าเจอกับผีนะฮะบอกตรงๆนะด้วยความเข้าใจอ่ะเออเราก็รู้นะฮะว่ามันก็เป็นหนังฟอร์มเล็กที่อ่าเป็นหนังเกรด บี เรื่องหนึ่ง แต่ที่ข้องใจเลยก็คือ มันจำเป็นไหมที่จะต้องเล่าเรื่องให้มันแบบ ทื่อขนาดนี้ก็คือว่ากันตรงๆเลยทั้งเรื่องเนี่ยทำออกมาแล้วมันเหมือนหนังสยองขวัญในยุคหนึ่งก็น่าจะราวๆเมื่อสักยี่สิบปีที่แล้วที่เขาฮิตจะทำกันแล้วก็ทุกวันนี้เขาน่าจะเลิกทำกันไปแล้วแบบมีตัวละครกลุ่มหนึ่งวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งที่เป็นยูทูบเบอร์ แล้วแก๊งพวกเนี้ยก็จะเป็นแบบฉันเย้ยวฉันคิดว่าฉันเจ๋งแล้วก็แห่กันไปทำคอนเทนต์ซึ่งก็อย่างที่บอกอ่ะมันก็จะมีกฎของมันนะที่ถ้าเกิดเราปฏิบัติตามกฎอย่างเคร่งครัดเนี่ยมันก็จะไม่มีปัญหาเกิดขึ้นแต่แน่นอนในเมื่อว่าทำเป็นหนังสยองขวัญแล้วกฎมันมีไว้แหกและตัวละครก็จะพยายามทำทุกอย่าง ทำทุกอย่างที่มันจะเป็นการแหกกฎเพื่อให้ผีมันโผล่มาได้แล้วก็มาทำร้ายพวกเขา อืมอันนี้แบบมันก็มีวิธีเล่าให้มันคมกว่านี้ไหมซึ่งเออเข้าใจว่าบทมันเป็นอย่างนั้นบทมันมาทื่อๆแต่ก็ไม่จำเป็นต้องเล่าให้ทื่อตามบทที่มีมันมีลูกเล่นได้ คือเราจะเห็นได้ชัดเลยว่า ทุกอย่างที่เกิดขึ้นหรือทุกการกระทำที่เป็นน่ะมันจะผ่านสีหน้าเหมือนกับว่าพอเราพอเข้าซีนนี้ปุ๊บก็มีการบีบมาแล้วว่าอ่าคุณตอนนี้ผีจะมานะแล้วตัวละครเนี่ยก็จะคันกันเหลือเกิน คันเหลือเกินที่จะแหกกฎมันหรือทำอะไรก็ได้ที่มัน ที่ไม่ควรจะทำในลิฟต์ซ่อนผีเนี่ยนะฮะก็จะพูดถึงแก๊งยูทูบเบอร์กลุ่มหนึ่งที่กำลังมีปัญหาเกี่ยวกับสปอนเซอร์คือจริงๆแล้วปัญหาจะไม่เกิดหรอกถ้าเขาได้สปอนเซอร์มาแล้วเขาทำตามสปอนเซอร์ซึ่งก็ไม่มันจะมีความแบบบอกตั้งแต่เริ่มเรื่องเลยว่าแบบอ่าสปอนเซอร์ให้มาก็ควรโอ๊ยสปอนเซอร์ซะอย่างนั้นซึ่งในตอนนั้นก็จะมีเด็กฝึกงานมาใหม่คนนึงซึ่งไอ้หมอนี่แหละคือพระเอกของเรื่องที่เข้ามาเพื่อเสนอคอนเทนต์นี้ว่ามันมีเกมลิฟต์นะที่มีผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อเบกกี้ที่หายตัวไปอ่าลองมาทำคอนเทนต์นี้กันดูไหมซึ่งตอนแรกทีมนี้ก็ไม่อยากทำหรอกแต่ ด้วยสถานการณ์ที่บีบว่าเราจำเป็นต้องมีคอนเทนต์ที่ ให้สปอนให้ให้การโปรโมทสปอนเซอร์นั้นๆอ่าตอนนั้นก็เลยต้องแบบรีบมีคอนเทนต์เพื่อมาทำโปรโมทสปอนเซอร์ไม่งั้นสปอนเซอร์จะหายไป ก็เลยอ่ะก็ได้ทำคอนเทนต์นี้ก็ได้ ทุกคนก็เลยแห่กันไปที่ลิฟต์ตัวนี้ที่กำลังโด่งดังในโซเชียล ซึ่งในทีมก็จะมีแบบแบ่งกันชัดเจนเลยว่าจะมีไอ้ตัวน่ารำคาญตัวนึง ไอ้ตัวที่มีเป็นเหมือนองค์ความรู้ของทีม ตัวที่เป็นสายมู ตัวที่เป็น technician ของทีม แล้วก็จะมีคนที่แบบเหมือนสายการตลาดที่ไปหาสปอนเซอร์เข้ามา ทุกคนมีหน้าที่ชัดเจน ซึ่งชัดเจนในที่นี้ก็ตามบทที่มีอะฮะ แล้วก็ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจว่าไอ้ตัวละครที่น่ารำคาญตัวเนี้ย มันจะแหกกฎทำไม ในกฎมันจะมีบอกว่าห้ามลืมตาเมื่อถึงชั้นห้าจนกว่าลิฟต์จะปิด แน่นอน พอลืมตาปั๊บ ความสยองก็บังเกิด แล้วหนังเรื่องเนี้ยจะชอบสร้างเงื่อนไขที่เหมือนกับว่าพอถึงชั้นห้าปั๊บ ตัวละครที่กำลังดูผ่านกล้องอยู่ ก็ต้องเจอปัญหาอย่างเช่นอ่ะอยู่ดีพี่ยามโผล่มา แล้วก็ทำให้ทุกคนต้องไปแอบก่อน ทำให้ไม่มีเวลาได้ดูกล้องตอนนั้นว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วพอสถานการณ์นั้นมันจบลงปุ๊บ อ่ะพี่ยามก็ออกไปทุกคนก็มาเช็คกล้อง อ้าวสัญญาณหายไปแล้วตามสูตรเด๊ะๆ เออเราไม่ว่ากันถ้าเกิดคุณจะตามสูตร แต่วิธีที่เขาใช้เล่าอ่ะ มันไม่มีความชวนสงสัยหรือไม่มีความน่ากลัวอะไรใดๆเกิดขึ้นเลย แล้วผีที่โผล่มานี่ก็แบบเป็นผีที่อัจฉริยะซะเหลือเกิน เพราะระหว่างทางไปเราจะเห็นว่าเขาไม่ได้อยู่แค่ในลิฟต์ เขายังสามารถไปโผล่ที่อื่นได้ ใครที่โดนคำสาปนี้ไปแล้ว ผีสามารถตามไปได้ หรือแม้กระทั่งอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ใดๆก็ตาม เขาสามารถไปกวนสัญญาณ ตั้งแต่เทคนิคของกล้องยันมือถือมันกวน มันเข้าไปกวนได้หมดเลย ซึ่งถ้ามันอัจฉริยะขนาดนี้ อันนี้ก็เลยเกิดสงสัยว่าทำไมเขาถึงเลือกปฏิบัติแบบ เขารู้ได้ไงว่าไอคนนี้ต้องเสียท่าเป็นอันดับหนึ่ง สอง สาม ถ้าทำได้ขนาดนี้ คุณไม่จัดการตัวละครพวกนี้ตั้งแต่ทีแรกให้มันจบๆไปเลย อือฮึ หลังจากนั้นพอตัวละครพวกนี้ อ่า ได้ไปเล่นเกมนี้จบลงนะฮะ จากลิฟต์นี้ทุกคนก็จะแยกย้ายกลับบ้าน แต่ตัวละครฝึกงานเนี่ยเขาก็รั้นเขาบอกว่าอยากจะลองอีกครั้งหนึ่ง อยากจะลองอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าปมก็มาเฉลยว่าไอ้คนที่มาฝึกงานเนี่ย จริงๆแล้วก็คือพี่ชายของผู้หญิงที่ชื่อเบกกี้ที่หายตัวไปในตอนต้นเรื่องนั่นเองที่เขาไปทดสอบคนเดียวแล้วหายตัวไปอย่างลึกลับ เขาจึงมาที่นี่เพื่อจะค้นหาความจริงว่าน้องเขาหายไปไหน โดยที่มีเรื่องราวที่มาพัวพันกับหนึ่งในคนในทีมก็คือไอ้ตัวน่ารำคาญตัวนี้แหละ ที่เหมือนกับว่าเบกกี้เนี่ยเขาเป็นแฟนคลับของรายการนี้ แล้วเขาก็มาสุงสิงอยู่กับไอ้ตัวน่ารำคาญเนี่ย แล้วก็เหมือนไปมีอะไรกัน ตัวเบกกี้ก็เลยมาทดสอบเกมลิฟต์นี้คนเดียว แล้วก็หายตัวไป ก็เลยเกิดการโต้เถียงโวยวายเกิดขึ้น อันนี้งงมาก อันนี้งงมากในซีนนี้ คือเหมือนกับว่าพอตัวละครตัวเนี้ยบอกว่าตัวเองทำไม่ดีอะไรยังไง ทั้งทีมก็เหมือนเบลมว่าทำไม ทำไมเลวอย่างนี้ ทำไมคุณเลวอย่างนี้ แล้วก็ไม่สนใจประเด็นนี้อีกเลย มันก็ไม่เลยไม่รู้ว่ามีเข้ามาทำไม อ่ะแล้วหลังจากนั้นทุกคนก็แยกย้ายกันกลับบ้านปุ๊บไอตัวละครน่ารำคาญตัวเนี้ยอ่าเป็นตัวละครแรกเลยที่โดน ผีตัวเนี้ย มาตามเล่นงานคือตัวละคร ที่ชื่อโคลอี้ที่เป็นตัวคลังคลังข้อมูลความรู้ของทีมเนี่ยพยายามโทรหา ไอตัวคริสเนี่ยที่เป็นตัวละครที่รำคาญตัวเนี้ยปุ๊บแล้วก็เกิด อุบัติเหตุในการโทรศัพท์ไม่สามารถติดต่อได้แล้วตัวละครตัวนี้ก็โดนเล่นงาน โดยผีตนนี้ จนตุยไปคนแรกเลย หลังจากนั้นตัวละครที่เป็นตัวเทคนิคของเรื่องผู้หญิงที่เป็นเทคนิคของเรื่องกับตัวละครที่เป็นตัวหาสปอนเซอร์เข้ามาในใน YouTube เนี่ย ก็ต้องพากันไปเอากล้องที่เขาลืมไว้ที่ลิฟต์ตัวนั้น ซึ่งอันเนี้ยตลกมาก พอเขาไปถึงตึกนั้นเพื่อไปเอากล้องเอากล้องได้แล้วปุ๊บคันไง แบบรู้สึกแบบ เอ้ยมาถึงลิฟต์ตัวนี้แล้วอะลองสักหน่อยไป กดลิฟต์เล่นซะงั้นแล้วในการกดลิฟต์นั้นน่ะคือเป็นการกดโดยที่ไม่แคร์กฎอะไรเลยแน่นอนพอทำอย่างเงี้ยปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือผีโผล่มาเล่นงานตัวละครสองตัวนี้ในทันทีย้ำว่าในทันที อ่ะย้อนกลับไปตอนต้นเรื่องตัวละครเบกกี้กดลิฟต์โดนเล่นงานทันทีตัวละครสองตัวนี้พอผิดกฎปั๊บโดนเล่นงานทันทีคำถามผมมีเลยนะ แล้วทำไม ตอนที่ เขาไปทำคอนเทนต์กันน่ะ ทำไมพวกเขาไม่โดนอะไรเลยในตอนนั้นกลับกลายเป็นพอแยกย้ายกันแล้วค่อยไปเล่นงานทีละคน สงสัยไหม พอตัวละครสองตัวนี้โดนเล่นงานปุ๊บซึ่งตัวพระเอกเนี่ยพอเขาแยกกันจากทีมแล้วเขารู้สึกแบบเขายังไงก็ต้องตามหาน้องสาวให้เจอเขาจึงตัดสินใจไปที่ลิฟต์นี้เพียงคนเดียวลำพังแล้วไปทดสอบลิฟต์ตัวนี้ แล้วทำไมก่อนหน้านี้คุณจริงๆถ้าเกิดคุณสามารถทำคนเดียวได้คุณไม่ต้องพึ่งพาทีมพวกนี้ก็ได้นะคุณสามารถไปที่นั้นคนเดียวแล้วก็เล่นคนเดียวเลยก็ได้นะถ้าเกิดคุณจะได้ตามหาน้องแล้วยังไงสุดท้ายคุณก็จะมาที่ลิฟต์นี้คนเดียวอะ แต่นั่นแหละพอตัวไลอันเนี่ยที่เป็นพระเอกของเรื่องเนี่ยพอเขาได้เล่นเกมลิฟต์นี้แล้วปุ๊บเพื่อตามหาน้องสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาสามารถ ก้าวเข้าไปสู่อีกโลกหนึ่งได้ที่โลกนั้นมันมีแต่สีแดง แล้วก็ไปพบกับสิ่งสยองขวัญในนั้นแต่เขาก็สามารถหลุดออกมาได้ แบบงงๆ และก็พยายามติดต่อ หาตัวละครที่เป็นองค์ความรู้ของทีมเพื่อบอกเขาว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วก็ให้ทั้งทีมอ่ะพยายามระวังตัวแล้วความตลกก็คืออันเนี้ยมันก็คงไม่ใช่แค่เรื่องนี้หรอกเห็นหลายเรื่องแล้วที่ มีเรื่องสำคัญนะแต่คุยทางโทรศัพท์ไม่ได้เดี๋ยวไปเจอหน้ากันคือทำไมพอพอเจอปัญหาแล้วทำไมโทรโทรบอกกันไม่ได้อันนี้ตลกมากเลย เฮ้ยมีปัญหานะเรื่องด่วนนะคือถ้าเกิดแบบลองนึกถึงความเป็นจริงนะเราเจอปัญหาปั๊บเราต้องโทรแล้วก็ต้องบอกไม่มันเกิดเรื่องพวกนี้นะนี่ไม่ เดี๋ยวมาเจอหน้ากันเดี๋ยวฉันจะรีบไปเดี๋ยวนี้แหละคุณโทรบอกกันก็จบแล้วปะ ตัดมาตัวละครตัวละครที่เป็นสายมูเนี่ยก็พยายามไปนั่งรถไปรอรถที่ป้ายรถเมล์เพื่อกลับบ้านแต่ไม่มีรถมาสักคัน หลังจากนั้น เขาก็โดนผีตัวเนี้ยตามหลอกหลอนที่ป้ายรถเมล์จนกระทั่งเขาวิ่งหนีแล้วเกิดซีนที่ อยู่ดีตัวละครตัวนี้ก็เกิดสติแตกแล้วก็ วิ่งเข้าไปในร้านอาหาร ไปทำตัวบ้าๆบอๆ เข้าไปที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งเพื่อไปเอาเกลือ ทั้งหมดที่มีอยู่ในร้านนั้น เพื่อ เอามา ทำพิธีเพื่อกันผีที่จะเข้ามา หลอกหลอนเขา อือฮึ พอตัวละครพระเอกเนี่ยไปเจอกับตัวละครที่เป็นองค์ความรู้ของหนังแล้วอย่างเงี้ยแล้วก็พากันเข้ามาในอ่าตึกที่เป็นสำนักงานของเขาอะแล้วก็เจอไอ้ตัวสายมูเนี่ย กำลังทำพิธีทำอะไรอยู่เพื่อกันผี ก็ปรากฏว่าผีตัวเนี้ยก็ตามมาถึงสำนักงาน แล้วก็เลยทุกคนพากันไปอยู่ในวงกลมที่เป็นพิธีที่ไอ้ไอ้ไอ้ตัวสายมูเนี่ยทำเอาเกลือมาโรยทำคาถาล้อมรอบไว้ แล้วก็ อยู่ดีๆก็ โอ้ฉันสามารถ กันผีได้ฉันสามารถกันผีได้ คือ คุณรู้ได้ไงว่ามันกันได้ แล้ว อยู่ดีๆก็ดีใจ แล้วก็ นั่นแหละก็ตามคาดก็โดนผีตัวเนี้ยจัดการไปเรียบร้อย ซึ่งก่อนที่ ก่อนที่ตัวละครตัวนี้จะเกมอ่ะก็ได้ค้นพบปริศนาว่าอ๋อเราเรายังเล่นเกมไม่จบนะมันยังไม่จบสมบูรณ์พิธีกรรมเพราะฉะนั้นน่ะสิ่งที่จะแก้ได้ทุกคนต้องกลับไปที่ลิฟต์ตัวนั้นเพื่อไปเล่นมันอีกครั้งให้จบพิธีซึ่งนั่นแหละพอไปถึงบทสรุปสุดท้ายอ่าเหมือนกับว่า ตัว story ของเรื่องอ่ะมันไม่มีอะไรจะเล่ามากไปกว่านี้แล้วแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรากลัวคนดูไม่หักมุมไงกลัวคนดูไม่ตกใจตื่นเต้นไงกลัวคนดูไม่ช็อก กฎก็บอกอยู่แล้วว่าห้ามลืมตาตัวละครพวกนี้ก็ลืมตากันซะงั้น แล้วก็ตามคาดนะฮะเรียบร้อย ไม่มีใครรอด เพราะอะไร เพราะดันลืมตาไง นั่นแหละฮะหนังเรื่องเนี้ย ตอนนั่งดูไปก็ดูไปด้วยแบบอารมณ์ ที่แบบว่า เอากันอย่างนี้กันจริงๆเหรอ จะเล่าเรื่องกันอย่างนี้จริงๆเหรอ หลายครั้งอ่ะ ดูแล้วรู้สึกได้เลยว่า มันน่าจะเป็นแบบซีนซีนหนึ่งอ่ะ ที่สร้างขึ้นมา แล้วมีการบีบหลังกล้องว่า อ่านักแสดง ทำท่าสงสัยอ่าต่อไปนักแสดงทำท่าตกใจกลัวอ่านักแสดงมีผีโผล่มาข้างหลังหน้าเริ่มหลอนค่อยๆหันไปค่อยๆหันไป อ่าคุณเจอผีหลอกแล้วอ่าทำท่าช็อก รู้สึกอย่างเงี้ยทั้งเรื่องเลย แต่พอเราได้เห็นตัวผีโผล่มาจริงๆอ่ะเราไม่รู้สึกอะไรเลยถึงความน่ากลัวและยิ่งพอซูมเข้าไปที่หน้าเรายิ่งรู้สึกได้เลยว่ามันเป็นการแบบเป็นพลาสติกที่แต่งหน้ามันเป็นอะไรที่ราคาถูกจัดจังหวะไม่แม่นเลยเรื่องนี้จังหวะไม่แม่นเลยบทไม่ได้เลยการแสดงก็ตามมีตามเกิดก็คือทำเหมือนทำตามใบสั่งที่มีอย่างตัวละครที่มีองค์ความรู้เนี่ยน่าจะเป็นคนที่ฉลาดที่สุดแต่พอถึงจุดจุดหนึ่งก็เหมือนบทสั่งว่าอ่าหนังจะจบแล้วนะคุณลืมตาซะเพื่อให้โดนกำจัดออกไปให้คนดูรู้สึกว่าตายแล้วรู้สึกช็อกรู้สึกตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ผลลัพธ์ที่ได้มันตรงกันข้ามคือรู้สึกว่าคุณฉลาดมาทั้งเรื่องอะเพื่อมาลืมตาแล้วก็ง่ายๆแค่เนี้ยแล้วก็จบแค่เนี้ยแล้วคุณจะฉลาดไปเพื่อ
Okay, let's get a move on.
และสำหรับ elevatorgame หรือลิฟต์ซ่อนผีนะฮะผมให้คะแนนไว้ที่ C ลบละกันนะฮะสำหรับคุณภาพที่มีถึงจะบ่นขนาดนี้แต่ว่ามันก็ยังไม่ถึงขั้นที่แย่ขั้นสุดขนาดนั้นก็ยังมีโดยรวมมันก็ยังเป็นหนังใช้คำว่าหนังเกรด B ที่พอถูไถดูได้เรื่อยๆมันเป็นหนังที่เหมาะสำหรับคนที่หัดดูสยองขวัญแบบหนึ่งศูนย์หนึ่งเพิ่งเริ่มต้นดูใหม่ๆหรือหรือสำหรับคนที่ขี้กลัวง่ายๆตกใจอะไรจัดๆก็สามารถดูเรื่องนี้ได้แบบอ่าแบบเป็นความบันเทิงแบบเล็กๆน้อยๆสำหรับเขาได้แต่ถ้าเกิดใครที่ดูอะไรแนวเนี้ยมาบ่อยๆแล้วหรือใครที่เป็นคอสยองขวัญแบบแบบที่ที่ดูกันมานานน่ะเรื่องนี้น่าจะเป็นอีกเรื่องนึงที่คุณจะรู้สึกอีหยังวะกับมันไปตั้งแต่เริ่มเรื่องยันจบเรื่องอือฮึสำหรับใครนะครับที่ได้ดูเรื่องนี้มาแล้วคิดเห็นยังไงหรือว่ามีความรู้สึกยังไงก็ลองมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมขอขอบคุณสถานที่สวยๆตรงนี้ครับที่ให้เราได้มาถ่ายทำคอนเทนต์ในวันนี้นะครับก็คือร้าน Calendar Cafe นะครับมีเมนู special มีเมล็ดกาแฟ special หลากหลายให้คุณได้ลองชิมนะครับก็ถ้ามีโอกาสก็ลองแวะเวียนมาเยี่ยมกันได้นะครับผมก็ยังไงก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องของเราไว้ด้วยนะครับว่าจะได้มีกำลังใจหรือมีแรงในการทำคอนเทนต์ใหม่ๆต่อไปแล้วก็วันนี้ขอขออภัยในเรื่องของเสียงด้วยพอดีแบบอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยแล้วแบบอาจจะมีเสียงแหบเสียงแคร็กไปบ้างก็อันนี้ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม